ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับพบกับผมอีกแล้วครับปามมี่กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ครับมื้อนี้หน่อไม้ก็ส่ำหน่อไม้สดนะครับผู้เฒ่าต้มใส่ถุงมาให้แต่บ้านนะครับแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มื้อนี้ก็สิเอามาแกงครับก็แกะเครื่องแกงก็ซื้อมาแต่ตลาดครับง่ายดีครับเป็นยานอกยานางก็เข้าคั้นมาเรียบร้อยแล้วครับเครื่องแกงเป็นเห็ดเป็นฟักทองคือบักอึเรือบักบวบแล้วก็ผักก็เตรียมมาแต่ตลาดครับโอเคครับอันดับแรกเราเราก็เอาหน่อไม้มาล้างก่อนครับผมล้างล้างล้างดีๆครับล้างน้ำให้มันสะอาดแล้วก็หั่นหรือว่าซอยหรือว่าทุบออกก็ได้ครับแล้วแต่คนที่มักครับพอล้างเสร็จแล้วก็มาล้างพวกผักครับมีผักเน่าแล้วก็ไอ้ยอดบักอื้อครับแล้วก็ไอ้พวกเครื่องที่ซื้อมานะครับก็มันก็สิมีเห็ดมีบักอื้อมีบักบวบมีเห็ดสนุนครับนี่ครับล้างเสร็จแล้วก็เตรียมแกงเลยครับมาเนี่ยแกงเขาก็บ่มีหยังหลายครับค้างหม้อครับผมค้างหม้อแล้วก็เอาน้ำยานางลงเรียบร้อยแล้วก็บ่ต้องให้เดือดก็ได้ครับแล้วก็เอาหน่อไม้เฮาล้างให้เรียบร้อยไว้นะครับเอาลงหม้อเลยครับผมจากนั้นแล้วเราก็มาตำเครื่องครับตำเครื่องก็บ่มีหยังครับมีแต่พริกกับเกลือนะครับตำแล้วก็เราก็เอาลงใส่หม้อเลยครับผมลงใส่หม้อแล้วก็พอน้ำเดือดๆจักหน่อยแล้วเราก็เอาพวกเห็ดพวกบักอื้อบักบวบบักหยังใส่ลงไปครับผมใส่แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ครับผมแล้วให้มันเดือดเดือดพอสุกแล้วก็มาปรุงครับมื้อนี้ปรุงก็ใส่ปลาร้าครับมื้อนี้ก็อีใส่ปลาร้าโตครับเอาปลาร้าโตมาใส่ครับเอามาใส่ถ้วยแล้วก็เอาน้ำแกงให้มันเดือดๆนะเอามาตักใส่ขยี้ขยี้ขยี้ให้เนื้อมันสิเปื่อยเองครับเปื่อยแล้วน้ำมันก็สินัวเลยครับแล้วก็เทลงครับเฮ็ดอยู่นี่นะครับสองสามรอบจนว่าเหลือแต่กั้งนะครับต้องกรองกั้งออกดีๆนะครับอย่าให้มันลงหม้อครับผมแล้วจากนั้นเราก็ปรุงให้ชูรสน้ำปลาจักหน่อยครับแล้วก็เราก็ปิดท้ายด้วยพวกผักเน่าครับผักเน่าหรือใบผักอีตูหรือเสียดายแต่บ่มีผักขะแยงไอ้ผักอันนี้ผักอีแยะมาหรอกไอ้บ้านโฮมใส่นะโอ้หอมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่มีบักพริกปล่อยครับลูกโดดครับ <laughs> เอาซ้ำที่มีเนี่ยนะครับใส่ผักลงแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟตักกินแล้วครับผมก็ไปเบิ่งน้องผงโตนแล้วก็ผมกินเบิ่งครับอีเป็นแบบใดบรรยากาศแบบใดครับไปชมกันเลยครับผม อ่ะอร่อยไหม
เออแซ่บอยู่
แซ่บบ่
แซ่บบักคัก
เด้
แต่ว่า
อ เป็นไดเฮ็ดให้กินน่ะแซ่บบ่บัดเนี่ยเออนั่นละฮูดบ้านเขามากินแบบนั้นเออว่าว่ามันเหม็นกี่แท้มันแซ่บอีตายอร่อยไหมอืมพี่น้อง
เสื้อก็บ่ใส่
แซ่บบักคักเลยพี่น้องอื้อหือจักแม่นผู้ใดเฮ็ดแซ่บบักคักหมูฮู้ก็บ่ออกอืมเห็นเห็นเห็นอืมอืมเสียดายแต่บ่มีลูกโดดเนาะมันสิปล่อยได้มันก็เผ็ดอยู่พี่น้องอืมบ่มีพริกสดมีพริกเขียวไว้จีบ่พริกแห้งกลับก็เผ็ดแล้วเว้ยอืมครับน้ำแห้งงี้มันเนี่ยน้ำน้อยพวกหนัวขนาดว่ะใส่ปลาร้าตัวนึงอืมอืมเอาครับพี่น้องบ่มีบักพริกหมดแล้วไปจี้ไปแล้วพริกแห้งกับคักมันเลยใส่จังๆนะอืมอื้อหือครับอืมลงตัวอืมเอาอีกหนึ่งคำครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมรับเบิ่งรับฟังมาถึงตอนนี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับว่าสิพาไปเพิดไปเพลินไปแซ่บบักคักมื้อใดก็ค่อยว่ากันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องของตนเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม